มาแล้วครับ มาแล้ว ใหม่ๆ สดๆ เทปน้ำหยด ใครทำแตง ปลูกพริกปลูกแตง ติดต่อมาได้นะครับ เทปน้ำหยด 10 เซน 1 รู มาแล้วใหม่ๆ สดๆ ของเราพร้อมส่งนะครับ สกลนคร ส่งทั่วอำเภอสกลนครเลยนะครับ ใหม่ๆ สดๆ ฝากด้วยนะครับ หรือจะเป็นพลาสติกคลุมดินก็มีนะครับ พลาสติกคลุมดิน เมตร 20 1 เมตร 80 เซน เรามีทุกขนาดความหนา มีตั้งแต่ 25 30 25 ไมครอน 30 ไมครอน 35 ไมครอน ปลูกพริกปลูกแตง ติดต่อเราได้นะครับ เรามีหมดทุกอย่าง หรือจะเป็นข้อต่อเทปน้ำหยด เราก็มี ติดต่อเราได้ ร้านยิ่งทวีพงษ์ดงมะไฟนะครับ พร้อมส่งครับ ส่งถึงหน้าสวน พร้อมปุ๋ยรองพื้นจะเป็น 16 ซีซี รองพื้นแตง หรือจะเป็น 1866 เต่าบิน 16 ซีซี เต่าบินก็ได้นะครับ หรือจะเป็น 20 55 เต่าบินก็ได้นะครับ หรือจะเป็นพลาสติกคลุมดิน เดี๋ยวพาไปดูครับ พลาสติกคลุมดิน นี่ครับ พลาสติกคลุมดิน อันนี้เจาะนะครับ เจาะ 40 กว้าง 40 ยาว 45 ครับ อันนี้พลาสติกคลุมดินของเรา ติดต่อได้ที่ร้านยิ่งทวีพงษ์ดงมะไฟ ของเราจะเป็นตากระทิงนะครับ ตากระทิงทองนะครับ มีชื่อร้านเรียบร้อย การันตีความเหนียวทนนะครับ 40 45 นะครับ สามารถติดต่อได้ร้านยิ่งทวีพงษ์ หรือจะเป็นเทปน้ำหยด 10 เซน 2 รูเราก็มีนะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วย โทรสั่งได้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรให้ที่หน้าคลิปวิดีโอเลยนะครับ ขอบคุณครับ